สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่กคศ.เห็นชอบร่างมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ ดร.
เป็น
ประวิตร เอราวัณเลขาธิการกคศ.
การประชุม คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ
แถลงผลการประชุมว่าด้วยเรื่องการเห็นชอบร่างมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิทยาฐานะที่ปรับปรุงใหม่มีสาระสำคัญดังนี้ด้านมาตรฐานตำแหน่งมีการกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบลักษณะงานที่ปฏิบัติให้ทันสมัยและสอดคล้องกับการปฏิบัติงานจริงปรับปรุงคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งส่งเสริมให้ทุกสายงานมีเส้นทางความก้าวหน้าในวิชาชีพ
เป็นการประชุมครั้งที่ 9ครับ 2563 ครับ
ด้านมาตรฐานวิทยาฐานะมุ่งเน้นให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพรวมทั้งความรู้ความสามารถทักษะด้านภาษาต่างประเทศเทคโนโลยีดิจิทัลปรับระยะเวลาการให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะกำหนดระยะเวลา 4 ปีเนื่องจากระยะเวลาดังกล่าวมีความเหมาะสมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนา ผู้เรียนให้มีความสามารถสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศประกอบกับหลักของวาระการดำรงตำแหน่งกำหนดให้อยู่ในวาระ 4 ปีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานและการบริหารจัดการ ทางนี้จะสามารถลดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งหรือการดำรงวิทยาฐานะจาก 4 ปีเหลือ 3 ปีต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขตามข้อใดข้อหนึ่งดังนี้ เป็นผู้ที่มีความสามารถทางภาษาต่างประเทศซึ่งจะเทียบกับเกณฑ์ผลการทดสอบ CEFR ที่คุรุสภาได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้เป็นผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษเป็นผู้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นผู้ผ่านการประเมินสมรรถนะตามกรอบคุณวุฒิวิชาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนอกจากเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งดังกล่าวแล้วต้องมีผลการประเมินการเลื่อนเงินเดือนระดับดีเด่น 4 รอบการประเมินติดต่อกันด้วย
สาระสำคัญในการปรับปรุงครับก็เราจะกำหนดด้านต่างๆของแต่ละสายงานให้มีความชัดเจนมากขึ้นเพื่อให้ง่ายในการลงไปสู่การมอบหมายภารกิจและที่สำคัญคือชัดเจนเวลาที่จะมีการประเมินวิทยาฐานะแล้วก็ประเมิน สิ่งที่เป็น การทำงานในแต่ละปีการศึกษาของคุณครูนะครับ ซึ่งสายงานครูกับสายงานศึกษานิเทศนี่เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือ เป็น งานที่จะต้องดำเนินการในการจัดการเรียนรู้นะครับงานการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และก็งานด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ของศึกษานิเทศก็จะต่างนิดหนึ่งตรงที่ ด้านที่1นี้ก็จะเป็นด้านเกี่ยวกับการนิเทศโดยตรงนะครับ ส่วนสายงาน บริหารสถานศึกษาและบริหารการศึกษานั้นเนี่ยเรากำหนดออกมาเป็น5ด้านนะครับเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกก็คือด้านที่1เป็นการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการที่2ก็คือเน้นเรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ด้านที่3เป็นการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมแล้วก็ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายนะครับซึ่งก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันและด้านสุดท้ายก็คือด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะครับ ในกรอบมาตรฐานวิทยาฐานะนั้นนะครับเราปรับปรุงไปจากเดิมเยอะเลยนะครับของเดิมเนี่ย เราวิเคราะห์แล้วมันไม่ค่อยมีความแตกต่างกันระหว่างวิทยาฐานะ ในกรอบมาตรฐานใหม่เราจึงแบ่ง เรียกว่าแบ่งระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังตามวิทยาฐานะเนี่ยออกเป็น6ระดับนะครับ ซึ่งระดับครูผู้ช่วยเนี่ยเราเน้นแค่ให้สามารถเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติจากการทำงานได้นะครับโดยนำความรู้จากที่ได้รับจากสถาบันฝึกหัดครูเนี่ยเข้ามาใช้ในการสอนจริงได้นะครับพอขึ้นมาเป็นครูนะครับที่ยังไม่มีวิทยาฐานะก็สามารถที่จะปรับประยุกต์นะครับเรียกว่า apply หรือว่า adapt สิ่งที่เป็นความรู้นั้นเนี่ยมาสู่การจัดการเรียนรู้และการปฏิบัติงานจนปรากฏผลลัพธ์ พอขึ้นมาเป็นครูที่มีวิทยาฐานะชำนาญการหรือว่า สายงานทุกสายงานที่เป็นระดับชำนาญการเนี่ย จะเน้นเรื่องการแก้ปัญหาครับ พอขึ้นมาเป็น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษก็จะต้องเริ่มพัฒนาหรือที่เรียกว่า originate and improve นะครับ พอขึ้นมาเป็นเชี่ยวชาญก็ต้องคิดค้นปรับเปลี่ยนนะครับในการจัดการเรียนรู้ให้คุณภาพผู้เรียนสูงขึ้นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพและเป็นแบบอย่างให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้และสูงสุดของวิชาชีพก็คือในระดับเชี่ยวชาญพิเศษนี้จะต้องสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ในวงวิชาชีพได้โดยการคิดค้นพัฒนานวัตกรรมเผยแพร่ขยายผลจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าในเส้นทางวิชาชีพหรือที่เราเรียกว่า career path นะครับ จะพบว่าของใหม่เนี่ยเรา ออกแบบมาให้ทุกสายงานเท่าเทียมกันไปสู่ ระดับเชี่ยวชาญได้เชี่ยวชาญพิเศษได้ภายในระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คือเรา ลดเวลาของสายงานครูผู้สอนลงนะครับจากเดิมที่ต้องอยู่ในแต่ละวิทยาฐานะเนี่ย5 ปีก็คือเรียกว่าสูตรง่ายๆก็คือว่า5 5 5 5นะครับเราลดลงมาเหลือ4 ปีครับ4 4 4 4และสามารถลดลงมาได้จนถึง3 ปีได้เมื่อมีความสามารถสูงครับ และขณะเดียวกันเมื่อเปลี่ยนสายงานไปเป็นสายงานผู้บริหารสถานศึกษาศึกษานิเทศหรือผู้บริหารการศึกษาความก้าวหน้าในระยะปีก็จะเท่าเทียมกันครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอันนี้คือจุดเด่นของมาตรฐานตำแหน่งรอบนี้ ทีนี้เงื่อนไขที่จะลดระยะเวลาจาก 4 ปีมาเป็น 3 ปีในแต่ละช่วงวิทยาฐานะเนี่ยจะมีอยู่ 4 เงื่อนไขครับ อันแรกก็คือว่า เน้นเรื่องความสามารถในภาษาต่างประเทศ อันที่ 2 คือเราดูแลกลุ่มที่ อยู่ในพื้นที่พิเศษที่เป็นพื้นที่ทุรกันดารเกาะภูเขาสูง มีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศ เงื่อนไขที่ 3 คือกลุ่มที่มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้นะครับขนขวายหาความรู้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาการเรียนการสอนเนี่ยนะแล้วก็ เงื่อนไขที่ 4 อันนี้ออกแบบสำหรับ อาชีวะกับกศนนะครับ ก็คือว่าถ้าสอนในสายที่เป็นวิชาช่างนะครับ สอนในสายที่เป็น เรื่องของอาชีพนี่นะครับ ถ้าผ่านการประเมินสมรรถนะตามกรอบคุณวุฒิอาชีพของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะครับในระดับที่กำหนดเนี่ยก็สามารถมาลดระยะเวลาได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามการปรับเกณฑ์ครั้งนี้เนี่ย มันจะมีกลุ่มที่ได้รับผลกระทบนิดนึงเราวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ คือกลุ่มที่อยู่ใน สายงานที่เปลี่ยนสายงานมาเป็นสายงานบริหารการศึกษาโทษทีบริหารสถานศึกษานะครับ ซึ่งถ้าใช้ มาตรฐานตำแหน่งเดิมเนี่ยจะมีระยะเวลาในการขึ้นสู่วิทยาฐานะที่สูงขึ้นเนี่ย เร็วกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยมีบทเฉพาะกาลให้ว่าท่านอยู่ถ้าท่านเปลี่ยนสายงานมาแล้วท่านอยู่ในสิทธิ์ที่จะขึ้นสู่วิทยาฐานะใหม่แล้ว เรายังให้ใช้สิทธิ์นั้นได้อยู่ 1 ครั้ง แต่เมื่อท่านขึ้นสู่วิทยาฐานะที่สูงขึ้นแล้ว ท่านต้องมาอยู่ในแทร็กใหม่ที่เราได้ประกาศใช้ไป